สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มากินข้าวสวยกับยายค่ะ ข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ อ่อมหน่อไม้ส้มสวยเดิม เพิ่มเติมคือแอนแอนแอนจ้า ปลาร้าบองค่ะ แซ่บๆค่ะ จากยโสธรนะคะจ้า ปลาร้าบองยโสธรจ้า แซ่บเจ้านี่รับประกันเลยจ้ะ แม่ติ๋วได้กินมาน้องอ้อยแต่งงานโอ้ได้โดนปีละ10 กว่าปีละ จะเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ เดี๋ยวยายก็จะตักออกมาด้วยค่ะเด้อ มันจะได้บ่เป็นไอ้นั่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ โขกหยาบๆยายจะใส่ข้าวเลย แล้วก็เอาเปิดไว้ให้พี่น้องเมืองน้ำเนาะค่ะเนาะ ว่ามันเป็นตาแซ่บบ่ผักบ่มีเลยจ้ะ ผักไม่มีเลย ไม่มีผักกินเลย โอ้ยายผู้ใดท่วงยายเนาะขนมขนม ขนม2 เม็ดประสานจ้ะ ขอบคุณนะคะเด้อ มาค่ะมา มานะหญิงเล็กเห็นอันนั้นคุณยายเพิ่น เฮ็ดกับอันน้ำพริกบองปลาร้าบองไป ฝากแม่น้องเอเนาะ ไปฝากหญิงเล็กโอ้อุ่นใจขนาดเลย <laughs> แม่ติ๋วเห็นอุ่นใจ มาค่ะ เครื่องเป็นเครื่องเลยค่ะ ปลาร้านี่ก็เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
น้ำแข็ง
เอ้ยตักน้ำแข็งให้เอ้ยเลยให้หน้าเนี่ย มาเด้อกินข้าว
ยังกิน
ไอ้แกงหน่อไม้ส้ม
อ๋ออะไรจ้ะ
กับปลาร้าบอง
สอง แกงหน่อไม้ส้ม
จ้า
จะกินได้อยู่บ่ล่ะ
กินได้เพื่อทุกอย่างจ้ะ
อ๋อไม่รู้ทุกอย่างบ่ล้ำบ่
บ่ล่ำจ้ะบ่ล่ำ
บ่ล้ำมันบ่
เออเต้นเอาเลย
เต้นเลยมันบ่
เออ
แค่เช้าหาไปแล้ว บาทก็แม่นนะ แต่คิดบ่ผิด 24 บวกน้ำแข็ง 20 บวกอีก 16 60 บาทพอดี
โอ้เผ็ดหลายจากแก้วบอง ยโสธร ดองฟักมาให้ ปูน้องพาว กับยาน้องพาวเพิ่นมาเมืองบั้งไฟพญานาค ขึ้นหลายหลายจ้ะ เพิ่นมาเมืองบ่สมหวังเพิ่นอยู่เพิ่นเห็น แล้วก็เห็นใกล้ๆน้ำค่ะ มันจะลอยขึ้นเห็นใกล้ๆน้ำ พูดถึง บั้งไฟพญานาคเด้อ ยายติ๋วเนี่ย เห็นจนชินเห็นมาแต่น้อยเท่าใหญ่ เพราะว่าบ้านยายอยู่ใกล้พระธาตุล่าหนอง เพิ่นมันจะมีสุปีจะละเพิ่นจะไอ้ฉลองเวลาออกพรรษา เพิ่นจะมีสมัยแต่ก่อนยายติ๋วเป็นเด็กน้อยเนาะ จะมีหนังกลางแปลง จะมีรำวง จะมีมวย สามอย่างทุกปีบ่ขาด บัดนี้เป็นเด็กน้อยเมืองยายติ๋วก็ไปเมืองหนังกลางแปลงนี่ละ แต่ว่าเผอิญปวดท้องไอ้ชิงช่องเนาะ เด็กน้อยไอ้ ริมโขงกะน้ำขึ้นมาครึ่งนึงแน่สมัยก่อนนี่บ่ย้านจ้ะเดี๋ยวนี้ย้านหลาย <laughs> อันนั้นน้ำขึ้นมาครึ่งโขงบ่กล้าลงน้ำโขงเลยค่ะเดี๋ยวนี้ ลอยเล่นได้สบายอาบน้ำกลางคืนก็ลงอาบจ้ะ ร้อนยามใดลงยามนั้น ยายจะเว้าเรื่องบั้งไฟพญานาคสู่ฟัง ยายแล้วก็ปวดชิงช่องเนาะก็ลงไป สมัยก่อนไอ้ริมโขงมันจะเป็นพักไผพักมันลงไปย่างลงไปจังซี่นะคือเฮาปีนเขาล่ะ ยายติ๋วก็ลงไปพักลุมเล็กน้อยไปชิงช่อง ก็เห็นจ้า ก็เห็นเป็นดวงแก้วลอยขึ้นจากพระธาตุเลยจ้ะ ใหญ่เด้ บ่น้อยคือจังอยู่อั่นน่ะโพนพิสัยจะเป็นลูกใหญ่ๆคือคล้ายๆกับ เกือบซ้ำรูปนิมิตจ้ะ ลอยหุ่ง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 ขึ้น สมัยก่อนบ่ย้านจ้ะบ่ฮู้ว่าผีเป็นจั่งใดจ้ะเป็นเด็กน้อย แต่ว่าพ่อแม่เคยบอกเคยสอนอยู่ว่าแก้วเสด็จ แม่ติ๋วก็โอ้กระท้วงอยู่โอ้แก้วเสด็จงามเนาะ ขึ้นไปเทิงแล้วเพิ่นก็หายไปจ้ะเห็นเรื่อยอยู่หน้าบ้านแม่ติ๋วนี่ล่ะ สมัยก่อนมันไม่มีคนไม่เห่อกันบ้องไฟพญานาค ยายติ๋วก็เลยเอิ้นแก้วเสด็จจ้ะ เอิ้นจั่งซั้นละโบราณบัดนี้มาเห่อกันแน่ว่าบั้งไฟพญานาคตอนที่ว่า เราเปิดสะพานแด่แล้วก็ หนองคายเป็นเมืองท่องเที่ยวแด่จ้ะ ลางเทื่อยายติ๋วก็หลงเอิ้นแก้วก็เห็นจ้ะ ทุกวันนี้ก็ยังเห็นจ้ะยายติ๋วก็ลางเทื่อก็เอิ้นหลงเอิ้นแก้วเสด็จ <laughs> แต่ขึ้นบ่หลายขึ้น5-6ลูก แต่ลูกใหญ่จ้ะ อยู่หน้าบ้านยายติ๋วนี่นะ แต่ก่อนแถวริมโขง ก็บ่มีเสาไฟเนาะ เอาอะไรครับ ขายของให้แม่จะเบิดได้ลูก เห็นมาแต่น้อย เห็นมาตั้งแต่อายุ6 ขวบ7 ขวบจ้ะ ไผบ่เชื่อแต่ชาวหนองคายเชื่อเพราะว่าเห็น แต่ว่าสมัยก่อนบ่ได้เอิ้นบั้งไฟพญานาคจ้ะ เอิ้นแก้วเสด็จ บั้งไฟพญานาคหั้นก็สิมาเอิ้นใกล้ๆนี่ดอกแต่ว่าของน่ะมีตั้งนานแล้วจะมีมาเป็นร้อยๆปีเป็นพันๆปีพุ่นล่ะจ้ะตั้งแต่ยังบ่เกิดพุ่นล่ะ ถามยาย ยายทวด ยายเฒ่า แม่ติ๋วน้อยๆ เนาะ เพิ่นก็ตายไปสองสามคนแล้วล่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เห็นคือกัน แก้วเสด็จก็แค่นี้แหละ ก็เว้ากันแล้วก็แล้วว่าแก้วเสด็จแล้วก็แล้ว ก็บ่มีย้านมีกลัวจ้า คนเมืองหนองคายก็ยกมือ เห็นเสด็จขึ้นมาเป็นฮุ่งแล้วก็ยกมือ ผู้ลางคนก็ว่าหลวงพ่อพระธาตุเสด็จไปหาหลวงพ่อพระไสยจั่งซี้นะ ลางเทื่อเข้าใจความเชื่อกันแต่สมัยนั้น แต่สมัยนี้จะเป็นบั้งไฟพญานาคเบิดจ้ะ จ้ะ มันก็มีแค่นี้แหละเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วก็จะกินข้าวต่อจ้ะ แต่ก็จะ 10 นาทีแล้ว ยายติ๋วก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มาฟังตำนานบั้งไฟพญานาคนำยายเด้อค่ะเด้อ อันนี้ตำนานเฉพาะยายติ๋วที่ได้ยินเล่ามาเล่ากันต่อๆ มา แล้วก็ประสบการณ์ด้วยตัวเองนะคะ จ้ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนนะคะ